เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox map ที่มีชื่อว่า RiderWorld นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยตามคลิปเราก็จะมาสอนทำ เดนโอ นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ก็ ก่อนที่คุณจะไปรับชมนะครับผม ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยครับผม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มสอนกันเลยดีกว่า ซึ่งอย่างแรกเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมี 3 อย่างนี้ก่อนนะครับผม นั่นก็คือโมโมทารอสเวลตันนะครับผม แล้วก็เขาของโมโมทารอสนะครับผม ซึ่งได้มาจาก tag quest นะครับผม หรือว่าจะตีเองก็ได้ แต่ว่าโอกาส drop ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผม แล้วก็ Dimension Shift Card เนี่ย ไอสิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เดี๋ยวเอาไว้สอนคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่ามันยุ่งยากไปหน่อย ก็สำหรับวิธีทำนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีองค์ประกอบทุกอย่างครบแล้ว 3 อย่างนี้นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยรอเวลา นี่นะครับผม Strange Dimension ขึ้นวงเล็บแบบนี้นะครับข้างบนนี่นะครับ พอถึงเวลาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปที่ ให้คุณผู้ชมเนี่ยออกมาจากหน้า center ถ้าคุณผู้ชมเกิดตรงนี้นะ หน้า center ตรงนี้ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย เดินทางมาถึง เสาหน้ารถไฟเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รางรถไฟแล้วกัน พอถึงเวลานี้เนี่ย ในเวลานี้ครับคุณจะเจอ นี่นะครับผม ก็เป็น NPC เรียวทาโร่นะครับผมที่โดนโมโมทารอสสิงนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยคุยกับเรียวทาโร่นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ โมโมพาสมา แล้วพอคุณได้โมโมพาสเสร็จแล้วครับผม ให้คุณผู้ชมเนี่ย กดวาร์ป ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับผม ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดวาร์ปมา กดที่ไรเดอร์ แล้วก็ไปที่เดนโอเมืองของเดนโอนะครับ แล้วก็หลังจากที่คุณมาที่เมืองเดนโอแล้วเนี่ย ให้คุณมารับ main quest ตรงนี้นะครับผม NPC ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยพอรับ main quest เสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมเดินทางมา ขับมอเตอร์ไซค์อ้อมมาทางนี้ ฟืบ นี่อ้อมมาเลย คุณผู้ชมนะครับ จะเจอกับ เป็น summon เดนโอนะครับผมเวล90ใช่ป่าวะ ใช่ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเสกเดนโอนะครับ โดยใช้ Smart Data เนี่ย 12 ชิ้นในการเสก1ตัว พอคุณผู้ชมจัดการเดนโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณผู้ชมกลับไปหาไอ้ NPC ตัวนู้นนั่นแหละ ตรงทางด้านนู้นน่ะ ตัวแรกที่คุณรับมา พอคุณได้เสร็จใช่ไหมครับ คุณก็ได้เดนโอ ตัวนี้มาแล้วนะครับผม พระเอกของเรา แค่นั้นเองครับ ง่ายมาก เอาละพอถึงขั้นตอนรีวิวนะครับผม ผมก็จะทำการเอาเกียร์พวกนี้ออกนะครับผม แต่ว่าฉายานี้ผมไม่ได้เอาออกนะ นี่ครับ ฉายา Five Justice นี่ครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะคิด stat พื้นฐานของเดนโอเนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เริ่มจาก skill แรกนะครับผม ชื่อว่า Timeless Slash นะครับ เป็นการฟันรัวๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สกิล R นะครับผมโอเรโนซันโจก็คือเป็นสกิลแบบเหมือนสกิลพระเอกมาแล้วของเขาเลยนะครับ คือมันผมไม่รู้ว่าอันนี้มันทำอะไรได้นะ ผมยังไม่ชัวร์แต่ว่าเพื่อนผมที่เล่นเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเรากด R ไปด้วยเนี่ย กด R แล้วก็กดหมัดหนักนะครับผม ก็จะสามารถ slash ต่อเนื่องแบบนี้ได้ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็สกิล C นะครับผม Inert Echo นะครับผม ผมไม่มั่นใจว่าอ่านชื่อถูกไหม ฟึบ อ๋อ มันจะเป็นเหมือนการ ให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องเดินด้วยครับผม ถ้าไม่เดินเนี่ย มันก็จะสกิลไม่ทำงานนั่นเอง นี่ เนี่ยผม เป็นการฟันรัวๆนะครับ ไปข้างหน้า อ่ะ แล้วก็มาสกิล V นะครับผม เป็นท่าไม้ตาย Extreme Slash
俺の必殺技パート2。
แล้วก็ฟันอีกครั้งหนึ่ง
俺の必殺技決まったぜ。
นี่มีปิดท้ายด้วย ก็ ตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ซึ่งเดนโอตัวละครตัวนี้เนี่ย เป็นตัวละครตัวแรกเลยครับผมที่เวลาเรากดโพสท่าหรือว่ากดฮิลเนี่ย จะมีแอนิเมชันนะครับผมแบบนี้เลย ซึ่งปกติเนี่ยตัวอื่นไม่มีนะครับ จะเป็นท่าแข็งๆเลย แต่ว่าไม่มีบทพูด แต่เดนโอจะมีบทพูดแล้วก็แอนิเมชันด้วยนะครับ เอาละครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เอาจริงๆก็อยากจะทำให้มันจบๆวันนี้แหละครับ สอนทำ Dimension Shift Card แต่ว่า เอาจริงๆขั้นตอนมันก็เยอะนะครับผม อยากจะทำแยกให้มันจบๆไป อันว่าถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้หรือยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ไปกันแล้วครับผม เจอกันนะครับ